พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
มาทำมาการองกันนะครับ มาการองสูตรนี้มีรสชาติช็อกโกแลตจากผงโกโก้นะครับ ส่วนตัวไส้ของเขาเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจาก PBJ PBJ คืออะไรหาคำตอบในเมนูนี้ครับมาการองไม่มีส่วนประกอบของแป้งสาลีนะครับ เราจะนำนะครับอัลมอนด์ป่นไปร่อนพร้อมกับน้ำตาลไอซิ่ง รสชาติของช็อกโกแลตสูตรนี้นะครับมาจากผงโกโก้ของทิวลิป วันนี้พลเลือกใช้เป็นผงโกโก้ทิวลิปสีเข้มใน packaging ใหม่นะครับ เราใช้ทั้งหมด 25 กรัมครับ และสำหรับผงโกโก้ของทิวลิปใน packaging ใหม่นะครับ นอกจากสีเข้มที่พลใช้ในวันนี้ครับ ก็ยังมีสีใหม่ด้วยนะครับ นั่นก็คือสี warm brown หรือสีน้ำตาลนั่นเอง สีสวยมากทีเดียวครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง 30 กันยายนเราสามารถที่จะลุ้นรางวัลสร้อยคอทองคำได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะต่อกันด้วยกิจกรรมสะสมแต้มผ่านทางไลน์แลกของรางวัลนะครับ ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ 1 ตุลาถึง 30 เมษายนของปีหน้ากันเลยนะครับ ยังไงก็ลองเพิ่มเพื่อนกันไปทางไลน์นะครับ หรือสแกน QR Code ที่อยู่หลังซองกันได้เลยครับ ในการทำมาการองนะครับเขาจะมี 2 รูปแบบด้วยกันนะครับ รูปแบบแรกจะใช้เมอแรงในสไตล์ฝรั่งเศส รูปแบบที่ 2 จะใช้เมอแรงสไตล์อิตาเลียนนะครับ วันนี้เราจะเลือกใช้เมอแรงสไตล์อิตาเลียน ซึ่งจะเป็นเมอแรงที่ทำจากไข่ขาวนะครับ ตีกับน้ำเชื่อมร้อนๆครับผม ไข่ขาวนะครับเราใช้ทั้งหมด 110 กรัม ส่วนแรกเดี๋ยวเราจะเอาไปผสมกับส่วนประกอบของถั่วอัลมอนด์นะครับที่เราได้ร่อนไว้นะครับ ส่วนที่2นะครับเราใส่ลงในชามผสม น้ำตาลส่วนแรกจะใช้ไม่เยอะนะครับ ประมาณ15 กรัม หรือ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ตีแค่พอให้น้ำตาลละลายก่อนครับ แล้วก็หยุดไว้ก่อนเลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับเราจะทำน้ำเชื่อมร้อนๆ เรามีน้ำตาลอยู่ในหม้อนะครับ ใส่น้ำสะอาดลงไปครับผม ตั้งไฟครับผม เราจะตั้งไฟให้น้ำเชื่อมเนี่ยเหนียวมีลักษณะเป็นเหมือนยางมะตูม แต่ถ้าใครมีเทอร์โมมิเตอร์ให้ใช้เทอร์โมมิเตอร์ในการเช็คอุณหภูมิน้ำตาล เราจะใช้น้ำเชื่อมอยู่ที่อุณหภูมิ 118 องศาถึง 120 องศาครับ พออุณหภูมิของน้ำเชื่อมได้ที่ 118 ถึง 120 นะครับ กลับมาตีไข่ขาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่อยๆหยอดน้ำเชื่อมลงไปครับเป็นสาย แล้วก็ตีเมอแรงไปด้วยนะครับ สิ่งที่เรามีตอนนี้นะครับ เรามีเมอแรงนะครับ เรามีส่วนประกอบของแห้งที่เราร่อนไว้ เรามีไข่ขาวเหลืออีกส่วนหนึ่งนะครับ เราจะนำไข่ขาวผสมกับส่วนประกอบของแห้งก่อน ทำไมเราถึงไม่ผสมตั้งแต่แรกนะครับ ถ้าเราผสมตั้งแต่แรกแล้วพักไว้เนี่ยครับ มันจะหนืดมากนะครับทำให้ตะล่อมกับส่วนผสมของเมอแรงได้ยากนะครับ ดังนั้นเราจะตีเมอแรงให้เสร็จก่อน แล้วค่อยใส่ไข่ขาวนะครับ แล้วเราก็ผสมกับส่วนประกอบของแห้ง ผสมเข้ากันแล้วนะครับ เราใส่เมอแรงลงไปก่อนครับ เล็กน้อย ใส่ลงไปเพื่อทำให้ส่วนประกอบนะครับ อ่อนตัวลงครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราใส่ถุงบีบแล้วก็บีบลงบนถาดที่รองด้วยกระดาษไขได้เลยครับ ก่อนที่เราจะนำเข้าอบนะครับเราจะพักให้ผิวด้านนอกของเขาเนี่ยครับแห้งเวลาที่เราเอานิ้วแตะเนี่ยครับเขาจะไม่ติดขึ้นมานะครับใช้เวลาแตกต่างกันไปนะครับอยู่ที่30นาทีถึง1ชั่วโมงครับหลังจากที่เราพักนะครับเราจะเห็นว่าผิวของมาการองเนี่ยครับเขาจะดูแห้งมือของเราเนี่ยครับแตะลงไปเนี่ยครับไม่มีส่วนผสมที่ติดขึ้นมาแล้วแปลว่าใช้ได้แล้วนะครับอุณหภูมินะครับ135 องศาไฟล่างไฟบนอบทีละถาดเท่านั้นนะครับใช้เวลาในการอบ16นาทีครับมาการองนะครับหลังจากที่เรานำออกจากเตาอบนะครับให้เราพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยๆลอกออกจากกระดาษครับเราจับมาการองของเรานะครับเป็นคู่ๆนะครับส่วนหนึ่งก็จะเป็นฐานส่วนหนึ่งก็จะเป็นฝาสำหรับตัวฝานะครับพลก็จะละลายดาร์กช็อกโกแลตของทิวลิปนะครับวาดลงไปเป็นเส้นๆครับแล้วก็โรยด้วยถั่วลิสงคั่วที่เราป่นนะครับโรยแล้วก็พักให้เขาเย็นลงครับในตัวไส้ของเรานะครับเดี๋ยวเราจะสอดไส้ด้วยส่วนประกอบ2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งคือแยมอีกส่วนหนึ่งก็คือไส้บัตเตอร์ครีมที่มีรสชาติของโกโก้และพีนัทบัตเตอร์ครับตัวครีมของเรานะครับดาร์กช็อกโกแลตนะครับใส่วิปปิ้งครีมนะครับนำเข้าไปละลายในไมโครเวฟครับ เอาละครับพอตีเข้ากันดีแล้วนะครับเรามีวิปปิ้งครีมอีกส่วนหนึ่งใส่ลงไปนะครับเดี๋ยวพอเราตีให้เข้ากันเขาจะมีลักษณะที่หนาขึ้นนะครับ ตัวของครีมนะครับตอนนี้ยังเหลวอยู่เราจะนำไปแช่เย็นเป็นเวลา10นาทีครับให้เขาเซตตัวขึ้นครับหลังจากแช่เย็นประมาณสัก10นาทีนะครับตัวบัตเตอร์ครีมเขาก็จะเซตตัวขึ้นมาดูตัวไส้ด้านในกันนะครับตัวไส้ด้านในของเรานะครับเนื้อด้านในก็ยังฉ่ำๆอยู่นะครับในขณะที่ตรงจุดศูนย์กลางก็จะมีแยมราสเบอร์รี่ซ่อนตัวอยู่นะครับและนี่ก็คือมาการองที่เราอยากให้คุณลองมาการองช็อกโกแลตไส้ PBJ ครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ